ดีชาวมายา IT ทุกท่านนะครับ ก็ วันนี้เราจะพามาชมรถมอเตอร์ไซค์นะครับหนึ่งคันที่ หลายๆคน คงจะรู้จักกันนะครับ มันเป็นหนึ่งในรถที่เก่านะครับ แล้วก็ แรงอีกหนึ่งรุ่นเลยแหละนะครับ รุ่นนี้ก็คือรุ่น NC 30นะครับ หรือ VFR400 นะครับ หรือ มันก็คือเครื่อง คล้ายๆพวก Super 4 แต่เป็นเครื่อง V-Twin นั่นเองนะครับ เดี๋ยวสเปคเราจะค่อยไปพูดถึงในตัวรถกันละกัน โอเค ก็เดี๋ยวเรามาเจาะกันที่ตัวรถกันเลยดีกว่านะครับ โอเค เดี๋ยวสลับกล้อง โอเค มาถึงส่วนของด้านหน้านะ มาเริ่มจากด้านหน้าก่อน ด้านหน้าจะมีไฟนะครับ อันนี้ถูกแปลงนะ แปลงไฟตัว CBR 600 นะครับ CBR 600 RR นะ มาแปลงใส่ตัวนี้นะ แฟริ่งเป็น CBR 1000 นะ ตอนแรกมันจะเว้าตรงนี้เยอะมากนะครับ ก็ลดขนาดเหลือเล็กๆพอ นะครับ แล้วก็มีในส่วนของจานดิสเป็นแบบ floating นะครับ จาน floating นะครับ สามารถขยับได้นิดหน่อย ปั๊มเป็นของ Honda นะครับ ขนาดลูกสูบ4 pot นะครับ 2 ฝั่งเลย นะครับ ยางหน้าไซส์ 120/70 นะครับ ของ Dunlop นะครับ ส่วน ด้านบน ตรงนี้ก็เป็น กระจกของ CBR 600 RR นะครับ ถูกแปลงมา ใส่เหมือนกันเจาะแฟริ่งตรงนี้ นะครับ โอเค มาส่วนหน้าปัดเรือนไมล์นะครับ ก็เป็นแบบอนาล็อกทั่วไปนะครับ อย่างที่เห็น นะครับ แล้วก็มีตรงนี้ อย่างที่เห็นตรงนี้เป็นตัว ดักไอน้ำมันนะครับ แน่ใจหรือไม่แน่ใจเหมือนกัน ถ้าใครมีความรู้ก็ช่วยคอมเมนต์มาด้วยนะครับ มือเบรกมือคลัตช์นะครับ แล้วก็เปลี่ยนตัว อันนี้รถเพื่อนนะครับ แล้วก็มี off run นะครับ on run อันนี้เป็นประกับซ้ายขวานะครับ อย่างที่เห็นตรงนี้เป็นตัวจับโช้คด้านล่างนะครับ ก็คือรถทรง sport แหละ ตัวนี้มันออกมาแบบ เป็นทรง sport เลยนะครับ ส่วนเครื่องยนต์เป็น V-Twin นะครับ ความจุ เกือบ 400 ซีซีนะครับ อันนี้เป็น ปั๊มกระทุ้งด้านหลังนะครับ ของ ศูนย์นะครับ ของศูนย์แต่ไม่รู้ยี่ห้ออะไรมันไม่ได้ตียี่ห้อมา ล้อหลังเป็นแบบ Pro Arm นะครับ หรือ arm แขนเดี่ยวนะครับ วิธีการถอดล้อคือปลดสลักตัวนี้แล้วก็ดึงล้อมาได้เลยนะครับ ยางหลังไซส์ 150/60 นะครับ ของ Dunlop เหมือนกันนะครับ ตรงนี้อย่างที่เห็นว่ามันเป็น มันดอกยางเริ่มไม่เหลือแล้ว นะครับ อันนี้ก็ทำชุดสีใหม่ทั้งชุดนะ เปลี่ยนจากสีฟ้าเดิมนะครับ เดี๋ยวขึ้นรูปไปดูตรงนี้ปุ๊บ อันนี้คือสีเดิมนะครับ แล้วอันนี้คือสีเหลือง นะครับ โอเค เดี๋ยวมาดู อันนี้คือเบาะก็มี ไม่หนามาก ไม่นุ่มด้วยนะครับ มันแข็งๆ คือมันออกแบบมาสำหรับการแข่งขันนะครับ ท่อตรงนี้นะครับ ก็เป็นโยชิมุระ Full System นะครับ โอเคครับ ก็ส่วน โช้คนะครับ โช้คตรงด้านในตรงนี้นะครับ ก็เป็นแบบ โช้คเดี่ยวนะครับ แล้วก็โซ่ตรงนี้มีตัวกันโซ่ด้วยนะครับ ตรงนี้ นะครับ อย่างที่เห็นข้างในตรงนี้นะครับ คือแคร้งมันก็ถือว่านี่เลยล่ะนะครับ อันนี้ก็ ตัวเกียร์โยงนะครับ ก็โอเคสวยงาม ตรงนี้นิดนึงนะครับ ตัวหัวโช้คนะครับ สามารถปรับ preload นะครับ compression ได้นะครับ ก็คือใช้ประแจปรับตรงนี้นะครับสองฝั่ง นะครับ ก็เดี๋ยวสตาร์ทรถปั๊บ สเปคเดี๋ยวเราจะขึ้นให้ชมกันเลยนะครับปั๊บอันนี้คือด้านนี้คือสเปค นะครับ ทั้งหมดเลย เดี๋ยวเราไปฟังเสียงท่อกันเลยดีกว่านะครับ ช่วยสตาร์ทรถทีนึง
ช่วยสตาร์ทรถทีหนึ่ง
ฟังเสียงหน่อย อันนี้เจ้าของนะครับ
โอ้
เจ้าของรถเพื่อนผมนี่แหละ มา น่าจะดัง
เย็นอยู่นะเนี่ย
ไม่ได้ขับออกไปไหนเลย
ไม่